นี่คือเรียกว่า Mix Compound Station นะครับนี่คือเม็ดยาง อี วี เอ นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยจะเป็นวัตถุดิบหลักใช้เม็ดยาง อี วี เอ Compound เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นสูตรที่ทางแต่ละแบรนด์เขาต้องการความหนานุ่มขนาดไหน ก็ผสมไปตามนั้น หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยบางทีนำเข้ามาจากทางอเมริกาบ้าง เอาเข้ามาจากจีนบ้าง เขาต้องฉีดมาแข็งเป็นพิเศษ เพราะว่าเวลาเดินทางมาเจอความร้อนมันจะหดนะครับเขาเลยต้องฉีดให้มันแข็งนิดนึงเพื่อไม่หดเนี่ยคือสูตรสำเร็จอย่างหนึ่งของ KHKShoes เพราะว่าเราเป็นหนึ่งในรองเท้ายาง อี วี เอ ที่ฉีดเองในประเทศไทย พอเราทำในไทยเราสามารถฉีดให้มันนุ่มที่สุดเขาทำได้ เขาเอาไปกวนกันเอาไป mix กันนะครับ จนมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับแป้งขนมปังเลย
ครับผม
เสร็จปุ๊บก็จะอัดออกมากลับมาเป็นเม็ดแบบนี้กวน สิบห้านาที เดี๋ยวมันจะออกมาตรง station นี้นะครับ แล้วก็ไหลขึ้นมาตรง station นี้ แล้วก็ถูกปั่นออกมานี่ครับ จากวัตถุดิบที่คล้ายคลึงกับแป้งขนมปังเสร็จปั๊บออกมาปั่นให้กลายเป็นเม็ดนะครับ เม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดนะครับ แล้วก็ถูกมาแยกชิ้นส่วนตรงนี้ เป็นการแยกชิ้นส่วนให้มันได้ขนาด อะไรไม่ได้ขนาดตกหล่นก็จะออกมาทางนี้ ส่วนตัวนี้ได้ขนาดก็จะออกไปตรงนู้น เห็นไหมเห็นตัวเม็ดวิ่งข้างในไหม
ถูก final touch บนอีกรอบหนึ่งสุดท้ายแล้วออกมาแล้วมันก็จะเราจะใช้ถุงพวกพวกนี้มารับ
อันนี้ก็คือขั้นตอนตอนสุดท้ายของ Mix Compound นะครับ ออกมาปุ๊บนะครับ ก็จะกลายเป็นเม็ดยาง อี วี เอ ที่มีสีและความหนานุ่มตามหลักสูตรก่อนที่จะเข้าเครื่องฉีด อันนี้แหละก็คือสูตรแบรนด์ใครสูตรแบรนด์มันแล้ว จากการรวมเอาเม็ดยางหลากหลายความหนานุ่มหลากหลายสีเอามารวมกัน เราก็จะได้เม็ดยางสูตร KHK ซึ่งเป็นเม็ดยางสูตรพิเศษครับ หลังจากนั้นจะนำมาเป็น station ฉีดโมเครื่องนี้เท่มากครับพี่จอร์จมันคือเครื่องอะไรครับ
เครื่องฉีดพลาสติก